เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับกล้องของ Samsung Galaxy S ยี่สิบหก Ultra Samsung Galaxy S ยี่สิบหก Ultra ถูกคาดหมายว่าจะเปิดตัวในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบหก และมีรายงานล่าสุดกล่าวว่าจะไม่มีการอัปเกรดกล้องใหญ่ในปีนี้ข้อมูลที่หลุดก็สนับสนุนข้อสังเกตนี้ ตามข้อมูลจากแหล่งข่าวที่ปล่อยออกมา Galaxy S ยี่สิบหก Ultra คาดว่าจะคงฮาร์ดแวร์กล้องเดิมจาก Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra แต่มีการเปลี่ยนแปลงเพียงส่วนเดียวคือการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ Telephoto สิบ เอ็ม พี กล้อง Telephoto สาม เอ็กซ์ จะใช้เซ็นเซอร์ Samsung เอส ห้า เค สาม แอล ดี ขนาด สิบสอง เอ็ม พี ตัวใหม่ และแหล่งข่าวยังเปิดเผยว่าจะมีตัวเลือก Codec Video ใหม่อีกด้วย Galaxy S ยี่สิบหก Ultra จะมีกล้องหลักด้านหลัง สองร้อย เอ็ม พี Samsung เอช พี สอง กล้อง Ultra Wide Gen สาม ขนาด ห้าสิบ เอ็ม พี และกล้อง Telephoto แบบ Periscope ขนาด ห้าสิบ เอ็ม พี Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดห้าสี่ ที่มีการซูม Optical ห้า เอ็กซ์ ส่วนกล้องหน้าจะใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดเจ็ดสี่ ขนาด สิบสอง เอ็ม พี อย่างไรก็ตามข้อมูลนี้ไม่ใช่ข้อมูลจาก Samsung อย่างเป็นทางการรอติดตามในวันเปิดตัวจะดีที่สุดครับ ที่มา จี เอส เอ็ม Arena เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส เอ็ม ดอท คอม สแลช Samsung Galaxy สองหก Ultra Camera Specs ขีด New ขีด เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้า ดอท พี เอช พี